เอาวันนี้มาพบกับปุ้มลงหมูเด็กกัวรัวกันนะครับวันนี้ล่วงอีเล่งตึงเหลืองวัวขู่โรยกูมันตีชนกันต่อเจ้าตีหน้าดื่มว่าเป็นเลื่อนมั้งต่อเจ้าเล่งว่าตัวเก่งวิมือดีเดินทางมาจากปีพูนพบกับดาวรุงในทีมลักกี้บันตึงตุงตรงเลยครับการตะไคร้ข้าวกุมในนัวกุมล่วงก็มีโคมูนายตุกกูตุกตะน้ำเล่นรถได้ตึงก็มีไอ้บังมีไอ้ข้ามเตงกินตรงกลางบายๆเตือนกดป้างกันตีลิงนาหยงลงมู่เรื่อยดีไล่ตีเตือนได้เลยครับแล้วมาฟังประวัติข่าวคราวรันรันโก้งวัวต่างร่องตัวได้เลยนะครับตัวตีเตือนนานตายจัวแดงงามตาลาดินตัวเนี้ยเล่งว่าเป็นตัวเก่งวิมือดีเดินทางมาจากปีปูนเลยครับตัวเนี้ยจนมาเดียวห้าอกอุ่นหลาทุกกันนามาเตน้องบัวเย้ยวันนั้นก็เล่งว่าใช่ไว้ดีมากๆตาลาดินตัวเนี้ยจนปะปีเรื่อยๆไม่เก็บเล่งว่านักได้บ่ได้ปะปีว่าตั้งเข้าดีทิมหน้าชายปลายโยดีเล่งว่าทิมเจ็บทิมเหม็นเลยครับมีเกี้ยวติดมีอยู่ติดตลอดปะปีว่าซ้ายตีขวาตีขวาตีซ้ายตีมีกาบโกโคดโกเหนียวเหนียวเล่งว่าโกดจ่ายโกดกว้าขึ้นไปกุ้มขึ้นไปเคว้นขึ้นไปได้ปางดีตื้อเข้าเมงดีวิทเลียวโตกลางปินปะปีว่าโตกลางกันนักเล่งว่าโตนับโตนกเลยจนไปกิดไปไหลเย็นไม่เล่าเล่าเล่งว่ากบเขืองเลยกับผมตัวนี้ล่วงกว่าอีรีเหล่ากาตัวนี้เปิดได้ได้หลวงนาเลียวสำหรับกูนี่มีตีนี่ตีเดียวเล่งว่าเปิดมันเป็นทุดๆใครที่มีตัวโจบกาได้มาเลยล่วงรับไม่อันกาวากี่บาทกาได้กันได้จิ้มกันได้ใส่มาเท่าไรล่วงรับหมดแล้วก็ถ้าใครข้าวกุมในนัวในกลุ่มคนล่วงก็มีใต้โตได้ตุกกูตุกละน้ำเตือนกดป้างกะตีลิงนาชงลงมู่เลื่อยดีลายตีเตือนได้เลยครับมาอยู่กับล่วงรับโรงบายเยเนนนกาท่วนตัวตีเตือนนานกว่ามือนี้จัวโนโจกนารงใจหรือว่าใจโคลนตัวนี้เล่งว่าเป็นดาวดุงกองทีมลักกี้บันตึงตรงตรงเลยครับตัวนี้ว่ากันว่าเป็นวัวไม่ว่างดีว่างเหนียวว่างเป็นว่างมันตามมือเลยปาปีว่ากบเขืองเลยครับเล่งว่าตังก็ดีทิมนาชายปลายโยดีเล่งว่าทิมเจ็บทิมเหม็นเลยครับปาปีว่าขาบโกโกดโกเหนียวเหนียวเล่งว่าโกดใจโกดกว่าตุบใจตุบว่าขึ้นไปก้มขึ้นไปเคว้นขึ้นไปได้ปางดีมีตังวัวหลางไอ้เผื่อนกุ้มเหลือวิทมาเตลางดีลอยมาเตลางน่ากลัวปาปีว่าโตกลางนักมากกลางนักทุดๆเล่งว่าโตนับโตนกเลยจนไปกิดไปมีน้ำใจมีไล่ก๊อกเล่งว่ากบเขืองเลยกับผมตัวนี้กาตีล่วงเล่งมาต่างโรงตัวเต็นรักหรือว่าเต็นจบตัวไหนกันบ้างลงหวากันมาที่ครับเดี๋ยวลงไปอ่านก็ทุกคนเลยกาตะไคร้ข้าวกุมในนัวเล่นรถได้ซึ่งก็มีไอ้บังมีไอ้ข้ามเต็นกดป้างกะตีลิงนาจงลงมู่เรียกดีไล่ตีเต็นได้เลยครับหวัดดีกับผม